สวัสดีคุณผู้ชมครับ ตอนนี้ก็ถึง part สุดท้ายของ Subnautica แล้ว กับตอนจบที่เราจะได้กลับบ้าน งั้นเข้าเนื้อหาเลยแล้วกัน ในตอนนี้หลังจากที่ผมได้บูปินของยานไซคลอปมาแล้ว อย่างสุดท้ายที่เหลือในตอนนี้ก็คือการสร้างมันขึ้นมา ถ้าเราจะเริ่มสร้างมันเราก็ต้องมีวัตถุดิบก่อนผมเลยจะต้องออกไปหาแร่และหาของต่างๆที่มัน request มาให้ผม อุ้ยเหี้ย ขั้นตอนต่อไปก็แค่เอาของมารวมกัน แล้วก็มุ่งหน้าไปตรงที่สร้างยานทำให้ตัวยานนั้นสามารถจับต้องได้ อ้าวพังหมดแล้ว ผมรู้สึกตื่นเต้นมากที่จะได้ขึ้นยานลำนี้ แล้วทางขึ้นมันอยู่ไหนมันออกทางนี้หลังจากที่ผมขึ้นมาบนยานก็พบกับความสวยงาม เฮ้ยสว่างเกิน สว่างเกิน ภายในตัวเครื่องนั้นมีฟังก์ชันมากมายให้คุณได้เลือกใช้แม้กระทั่งการปรับความเร็วแรงของใบพัดได้ ไอ้ห่าใบพัดแรงเกินไฟไหม้หมดแล้ว และผมก็กลับมายังสถานที่เดิมที่ผมเคยมา ไม่บอกไม่รู้เนี่ยแค่จะมาเก็บวัตถุดิบเอาไว้ทำของอัปเกรดผมว่าจะลงไปในชั้นที่ลึกกว่าเดิมด้วย บูตกใจกันใช่ไหมเรื่องของกูเนี่ยระหว่างการลงมาหาแร่เหมือนผมจะเจอสถานที่ที่เจ้าพวก alien ได้สร้างกันเอาไว้ แต่ดูจากสภาพแล้วไม่น่าจะมี alien ตัวไหนอยู่ที่นี่นะในห้องนี้มีของที่ผมต้องการด้วยว่าการที่จะต้องปลดล็อกเจ้าประตูนี่ต้องใช้กุญแจสีม่วงที่ผมไม่ได้เอามาด้วย ผมเอามันเก็บไว้ที่บ้านไม่ได้พกติดตัวมาด้วย พอเข้ามาด้านในก็เหมือนจะมีพวกศพของ alien อยู่เต็มไปหมดเลย เออเดี๋ยวนั้นช่างมันเถอะเออแล้ว alien นี่เนื้ออร่อยหรือเปล่านะหลังจากนั้นผมก็มาแวะเก็บเห็ดน้ำลึกสักหน่อย แล้วก็เดินทางกลับบ้านดีนะไม่ได้เจอตัวอะไรถือว่าโล่งใจเราจะทำอุปกรณ์อัปเกรดและใส่ให้เจ้าหุ่นยนต์แล้ว แล้วไซคอบของเราก็พร้อมที่จะออกปฏิบัติการถึงจะไฟไหม้ไปรอบหนึ่งก็เถอะ แต่ตอนนี้ผมพร้อมที่จะเอาเจ้าหุ่นนี่ออกไปปฏิบัติการแล้ว ไปกันเลยลูกพ่อ อ่าผมลืมบอกไปอย่างหนึ่งหุ่นตัวนี้ผมได้สร้างอุปกรณ์เสริมไว้สองอัน จะเป็นที่ยิงใยแบบสไปเดอร์แมนกับเครื่องขุดเจาะ ตอนนี้ก็เดินมาไกลมากแล้วก็ใกล้จะถึงจุดต่ำสุดของโลกใบนี้แล้วชั้นบรรยากาศข้างนอกค่อนข้างร้อน แต่ก็ยังไม่ร้อนเท่าเมืองไทยผมลงมาขนาดนี้เพื่อหาเจ้าคริสตัลสีฟ้านั่นอันเดียวเลยนะนั่นน่ะไม่อยู่อะไรซะลึกขนาดนี้มาให้เจาะซะดีๆพอได้ของที่ต้องการแล้วก็รีบวิ่งกลับมาที่ยาน ตอนลงก็ไม่ลำบากนะตอนขึ้นเนี่ยสิโคตรจะลำบากเลย ครับกลับไปที่บ้าน แล้วก็ขับกลับมาอีกรอบหนึ่งไม่ใช่อะไรนะจะกลับมาเอาของเฉยๆอะไหนๆพวก alien มันก็ไม่ใช้กันอยู่แล้ว ผมขอเลยแล้วกันเออคิบูจี้นะได้ไปอีกส่วนหนึ่งแล้วโอ้ยกว่าจะทำได้ ทีนี้ก็เหลือแค่ตัวหัวยานแล้วจะได้กลับไปหาลูกหาเมียสักที แต่เหมือนหัวจรวดของเราเนี่ยจะต้องการส่วนเสริม เพื่อที่จะมาสร้างเกราะป้องกัน อ่าแน่นอนว่าผมต้องออกไปตามหามันอีกแล้ว เออดูเหมือนว่าส่วนของคลิปที่ผมหามันเจอนั้น มันจะเสียมันอาจจะไม่ได้เอามาให้คุณผู้ชมดูนะครับ เสียได้เสียดีจริงๆเลย แล้วก่อนจะสร้างชิ้นหลักออกมาจะต้องสร้างของชิ้นย่อยก่อน จากนั้นก็เอาของทุกอย่างมารวมกันจนกลายเป็นไซคอบชิวอ่านถูกใช่ไหมหลังจากนั้นไม่นานก็สั่งมันสร้างหัวยานไปเลยสิ คิดอยู่ในใจว่าจะได้กลับบ้านแล้ว ซีรีส์นี้ก็จะได้จบแล้ว ด้วยความดีใจก็เปิดนู่นเปิดนี่อยู่สักพักหนึ่งพอจะให้จรวดทำงานเมื่อนั้นแหละ มันไม่ให้ไป โอ้ยังขาดอะไรอยู่เนี่ย รู้ตัวอีกทีนึงก็คือผมยังเคลียร์เนื้อเรื่องไม่เสร็จ แค่จะกลับบ้านยังต้องเคลียร์เนื้อเรื่องอีกแล้ววะเนี่ย กลับมาให้เจ้าเครื่องจิ้มจึกไปสักที และดูเหมือนว่าตัวเราในตอนนี้จะติดเชื้ออะไรบางอย่างจากโรคใบนี้เออสีเขียวนี่เหมือนขี้เลย <laughs> กี่เขาเส้นเลือดหลังจากที่โดนจิ้มจึกจึกจิ้มเออเออสักอย่างนั่นแหละผมคงจะต้องกลับไปยังประตูที่ผมเคยเปิดมันเอาไว้ก็ไม่รู้ว่าเปิดไว้ตอนไหนอะหลังจากนั้นก็มาเอากุญแจสีฟ้าก่อนที่จะไปทำ quest อันต่อไปเฮ้ยเอามาดิคนมันจะกลับบ้านจากนั้นก็กลับไปที่บ้านเพื่อที่จะนำเจ้าหุ่นมาด้วยเพราะว่าอาจจะต้องลงมาในชั้นลาวาที่ลึกกว่าเดิมตอนนี้เจ้าหุ่นพร้อมแล้วที่จะออกเดินทางกระโดดลงไปเลยสิครับรออะไรและรีบเดินทางลงไปในส่วนที่ลึกกว่าเดิมโอ้น่าตื่นเต้นขึ้นมาแล้วสิโอ้ข้างล่างนี่โคตรส้มเลยได้ยังไงเนี่ยขับยานไว้ไม่นานก็เหมือนจะเจอสิ่งปลูกสร้างของ alien ถ้าไม่ได้ไปผมได้ตายแน่เพราะว่าไอ้เจ้าหุ่นนี่มันลงมาลึกเกินกว่าที่ตัวมันจะทนไหวแล้วทนหน่อยนะบ๊อบบี้เดี๋ยวอีกไม่นานเราก็จะได้กลับบ้านแล้วแค่กูคนเดียวแต่จากนั้นก็เดินเข้าไปในตัวอาคารเปิดไฟต้อนรับด้วยแล้วก็เอากุญแจสีฟ้ามาเปิดประตูที่อยู่ข้างหน้าแล้วก็พาเจ้าหุ่นเดินเข้าไปข้างในโอ้ห้องนี้มันกว้างใช้เล่นเลยนะเนี่ยโอ้สระน้ำสีโคตรสวยเลยอยู่ๆใจก็อยากเล่นน้ำลงมาข้างล่างแล้วเหมือนจะเป็นห้องอะไรสักอย่างมั้ง ตัวเลยวะเนี่ยโคตรใหญ่เลยแต่ช่างมันเถอะถ้าเกิดพูดได้ก็แสดงว่าอยู่ในเรื่องใช่ไหมขอให้เป็นอย่างนั้นเถอะมันไม่ได้จะมาทำร้ายเราแต่เหมือนว่ามันจะมาช่วยเราแล้วมันก็บอกให้ผมตามมันไปหลังจากที่ตามมาแล้วเหมือนผมจะต้องทำการเปิดเครื่องเจ้านี่อันนี้เปิดให้แล้วพอเปิดให้แล้วดูท่าทีจะมี quest มาเพิ่มอีกไอ้เจ้า quest ที่ให้มาเหมือนจะต้องสร้างน้ำสีขาวบางอย่างเพื่อเอาไปใส่เครื่องเจ้านั่นเอ๊ะดูแปลกๆว่ะไล่หาของไปทีละชิ้นก็ใช้เวลาพอสมควรล่ะครับตัวแรงที่ของต่างๆมันอยู่ก็ต้องดูจาก YouTube เอาอะชิ้นสุดท้ายสักทีนานเหลือเกินแล้วก็นำวัตถุดิบทุกอย่างมาสกัดออกมาเป็นน้ำสีขาวพูดกี่ทีมันก็แปลกวะแล้วก็นำ quest ไปส่งเพื่อที่จะได้กลับบ้านกันสักทีไอ้ quest ที่เราทำอยู่เนี่ยเราจะได้รักษาเกี่ยวกับโรคที่เราเป็นอยู่ด้วยแล้วก็กลับออกมาจากประตู warp อีกครั้งหนึ่งเออช่างมาเถอะเรื่องแขนหักนะดูเหมือนเรื่องที่สำคัญมากกว่าตอนนี้คือการรักษาโรคที่เราเป็นอยู่ในตอนนี้อู้ก็อะไรเนี่ยน่าทัชจังเลยแล้วเราก็หายขาดจากโรคที่เราเป็นอยู่ในตอนนี้ว้าวจะได้กลับบ้านสักทีแล้วก็ไปต่อยไอ้เจ้าเครื่องที่เราเคยแวะเวียนมาหลายครั้งหลายครานี่เนี่ยต่อยแม่งเลยนักเลงพอต่อยทีเดียวไฟดับทั้งโรงงานเลยได้กลับบ้านสักทีจบแล้วเรื่องราวทั้งหมดกลับไปดู Netflix ที่บ้านดีกว่า
Ready to launch on your command, Captain. Launch in ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one. Time capsule jettisoned. Caution, approaching orbital debris field. Orbital debris field clear. Performing gravity turn maneuver.
Confirm destination coordinates. Nearest interstellar phase gate. Engaging ion boosters in three, two, one.
เอ้าเฮ้ยกูจบผิดเกมเปล่าวะเนี่ย